ในชีวิตเนี้ยมีโอกาสได้ทำรายการที่ดังก็คือรายการเจาะใจ ทีนี้ในช่วงระหว่างที่เราทำงานหนักเนี่ยมันก็มีมรสุมชีวิต แมวแบกความเครียดกดดัน เราจะเสียสติแล้วอ่ะคือเราจะไม่รู้ตัวแล้วอะค่ะ
แมว วีรณา โอฬารรักษ์ธรรม อดีตครีเอทีฟรายการโทรทัศน์ชื่อดัง และอาสาสมัครเสถียรธรรมสถาน ผู้หญิงวัยทำงานที่แบกรับภาระความรับผิดชอบ ทั้งเรื่องงานและครอบครัว เป็นเสมือนตัวแทนของคนใน Generation Sandwich ที่สามารถเปลี่ยนชีวิตได้ด้วยเมตตาและปัญญา
การที่เราต้องทำหลายหน้าที่นะคะ เป็นทั้งผู้บริหารแล้วก็ผู้นำครอบครัวด้วย ธรรมะกับธรรมชาติเนี่ยช่วยเยียวยาเราได้อย่างไรนะคะ ก็คิดว่าสิ่งที่สำคัญสุดเลยนะคะ ก็คือเรื่องของสติ ซึ่งเป็นทั้งธรรมะแล้วก็เป็นธรรมชาติด้วย เพราะสติเนี่ยมากับลมหายใจ เรื่องของการทำงานที่ต้องดีลกับผู้คนมากมายนะ ผู้คนที่หลากหลาย นานาจิตตัง หลายเพศ หลายวัย หลายความคิด หลายความรู้สึก แน่นอนเราต้องมีอารมณ์ โกรธ ไม่พอใจ หงุดหงิด เสียใจ สารพัด สิ่งที่คุณแม่สอนมาตลอดคือ มีลมหายใจเป็นเพื่อน และคุณแม่ก็จะสอนเสมอว่าให้แก้ปัญหาด้วยปัญญา ถ้าเราไม่มีเมตตานะคะ มันจะเต็มไปด้วยความขุ่นมัว ระหว่างที่มีเมตตากับไม่เมตตาเนี่ยจะต่างกันเลยนะคะ ถ้าเกิดเราลองใช้ความเมตตา ใช้ความกรุณา ฟังเขาด้วยหัวใจอย่างที่ท่านสอน ท่านแม่ชีสันสนีสอน เราจะรู้เลยว่าจะเห็นผลที่แตกต่างกันค่ะ ตอนที่ทำรายการนี่แหละชีวิตกับท่านเนี่ย ทุกครั้งที่เวลาที่ประชุมทำงานกับท่านเนี่ย จะมีความสุขมาก เพราะเหมือนกับว่าได้ฟังเทศน์ฟังธรรมไปด้วย
คือการตัดสินเข้าไปก่อน หรือว่าดูถูกเข้าไปก่อนเนี่ยมันจะไม่ช่วยให้เราไว้ใจ
ค่ะ
งั้นคนไว้ใจเนี่ยก็ไม่ใช่ปล่อยทุกอย่างให้เขาทำ แต่เราจะ support เขาอย่างเต็มที่
ค่ะ
เพื่อให้เขาได้ทำงานอย่างมีคุณภาพได้ดีที่สุด เราจึงจะไว้ใจ คือเราอย่าเร็วอะตอนเนี้ยเขาให้เราเนี่ยช้าแล้วชัด
ค่ะ คุณแม่ก็ค่อยๆคุยกับเรา ให้เราเปิดใจให้กว้างนะคะ แล้วก็มองให้เห็นต้นเหตุของปัญหา แล้วก็ค่อยๆดูว่าที่แท้แล้วในใจเราอะคืออะไร คุณแม่ฟังด้วยใจ คุณแม่หาต้นเหตุของปัญหา คุณแม่ค่อยๆเปลี่ยนเราจากภาวะเป็นทุกข์ให้เป็นภาวะที่เห็นทุกข์ พอเราเห็นทุกข์อะค่ะ กระบวนการมันก็จะเกิดปัญญาเอง คุณแม่จะพูดเสมอว่าคุณแม่เป็นเพื่อนร่วมทุกข์ แมวน่ะปวดหัวมาสิบปีนะคะ ปวดหัวมาสิบปี เปรียบเหมือนหินทับหัวตัวเองอะค่ะ ความหนักของหัว ความปวดของหัว ความทุกข์ทรมานเนี่ย และทนอยู่ได้เนี่ย มันบ้าระห่ำมากเนี่ยค่ะ แมวปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิเนี่ยค่ะ ขอโทษนะคุณแม่ คือเข้าคอร์สนี่แหละค่ะ วันที่ห้าตอนรุ่งเช้า
มันโล่ง
มันเหมือนคนเอาหินออกไปเลยอะค่ะ
มันโล่ง
แล้วไม่กลับมาอีกเลย
แมวน้ำเขย่าอยู่เรื่อยๆจริงป่ะเขย่าเขย่า มันก็ขุ่นใช่ไหม ถ้าแมวเนี่ยไปนั่งปฏิบัติธรรมจะเข้าคอร์สหรืออะไรอ่ะแมวต้องตามลมหายใจอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมก็เหมือนแก้วเนี้ยมันไม่ถูกเขย่าเนี่ยเขย่าเนี่ยในชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนอนก็ยังฝันเลยอย่างเงี้ย พอมันถูกจดจ่อจิตจิตรู้ได้ทีละเรื่องไอ้ที่มันเขย่าอยู่เนี่ยมันเริ่มสงบจริงไหมพอมันสงบมันเริ่มตกตะกอน ใช่ไหม
ค่ะ
ในความขุ่นมีความใส เข้าใจปะ
เข้าใจค่ะ
และถ้าเผื่อตอนนั้นมันมีปัญญามันดึงตะกอนออกก็จบแล้วอะ
ครอบครัวเราเนี่ยเวลาที่มีความสุขนะคะ ก็นึกถึงท่าน เวลาที่มีความทุกข์ ก็นึกถึงท่าน จนกระทั่งวันนี้ค่ะ ครอบครัวแมวเนี่ยก็ยังได้รับความเมตตากรุณาแม้ในวันที่ท่านแม่ชีไม่อยู่แล้ว ก็คือว่าคุณแม่ของแมวเนี่ยก็ได้มาบวชที่นี่นะคะ แมวเองเนี่ยไม่คิดเลยว่าวันที่คุณแม่เนี่ยเอ่ออยู่ที่อเมริกาแล้วเส้นเลือด ฝอยในสมองเนี่ยตีบเนี่ยแล้วก็เดินไม่ได้เนี่ย คุณแม่เนี่ยคุณแม่ของแมวนะคะจะนึกถึงท่านแม่ชีศันสนีย์ ท่านแม่ชีก็ส่งเสียงมาให้กำลังใจว่าขอให้ เข้มแข็งนะคะ เป็นกำลังใจให้ เราต้องมีสติ สติเนี่ยมันจะช่วยทำให้เราสามารถใช้ชีวิตในแต่ละวันในแต่ละนาทีเนี่ยนะคะได้อย่างเป็นปกติ การที่จะเราจะแก้ปัญหาได้ดีเนี่ยจุดเริ่มต้นมันคือมีสติก่อน ตั้งสติก่อน อันนี้เป็นเรื่องจริงที่เผชิญกับตัวเองจริงๆ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของความเมตตา สิ่งที่จะพาให้เราเนี่ยดำเนินชีวิตไปได้อย่างปกติเนี่ยและทำหลายหน้าที่ได้อย่างไม่เป็นทุกข์เนี่ย คือความเมตตา เมตตาอะไรก็เมตตาต่อตัวเอง อันนี้คือ จุดเริ่มต้นเลยนะคะ แมวเคยไม่เมตตาตัวเอง ทำงานหนัก จนป่วย แล้วมันไม่ส่งผลดีกับใครเลย แต่ถ้าเราเมตตาตัวเองเราจะรู้ว่าเราควรจัดการกับตัวเองยังไง อันดับต่อมาก็คือเราก็เมตตากับคนรอบข้าง เหมือนกันค่ะ แมวเคยใช้ชีวิตที่ ไม่เมตตาต่อคนอื่น ต่อคนในครอบครัว ต่อเพื่อนร่วมงาน แล้วเราก็รู้ว่าเวลาที่เราทำสิ่งเดียวกัน แต่มีเมตตากับไม่มีเมตตา มันแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นธรรมะกับธรรมชาติเนี่ยช่วยเยียวยาเรา ในเรื่องของการมีสติ ซึ่งจะทำให้เกิดปัญญา และก็เรื่องของความเมตตาค่ะ สองอย่างนี้สำหรับแมวแมวคิดว่าเป็น เครื่องมือที่สำคัญในการดำเนินชีวิต คุณแม่พูดเสมอว่ายิ่งให้ยิ่งเบายิ่งเอายิ่งหนักค่ะ มันเป็นแบบนั้นจริงๆ เวลาที่เราเนี่ยได้เป็นอาสาสมัครทำงานโดยที่ไม่ต้องการสิ่งตอบแทนใดๆเลยเนี่ยมันมีความสุขใจมีความอิ่มเอมใจ โดยเฉพาะการทำงานกับท่านแม่ชีศันสนีย์ศิรสุดมาตลอดเนี่ยค่ะ สิ่งที่เราได้กลับมาก็คือธรรมะที่ได้จากท่านนี่แหละค่ะ คำสอนต่างๆนานาเราน่ะไปใช้เพื่อจะงอกงามเพื่อจะ เติบโตในชีวิตของเราได้เลยอะค่ะ